ภัยใกล้ตัวที่เตือนคุณผู้ชมหน่อยนะฮะ โดยเฉพาะคนที่เปิดร้านค้าที่สมุทรปราการเนี่ยวันนี้มีอยู่คนหนึ่งนะฮะเป็นเจ้าของร้านขายของชำอยู่ในหมู่บ้านเปรมฤทัยที่ตำบลบางเมืองใหม่ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
อืม
ถูกคนร้ายเนี่ยเข้าไปลักทรัพย์เขาลักษณะคือมาเป็นแก๊งฮะคนร้ายกลุ่มนี้เนี่ย
อืม
ก็เจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังนะฮะคุณบุญจิรามีสินนะฮะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นวันนี้เนี่ยกำลังนั่งอยู่ที่หน้าร้านคนเดียวนะฮะมีรถยนต์คันหนึ่งมาจอดอยู่ที่หน้าร้านสักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงอายุประมาณสักสี่สิบนะฮะอุ้มเด็ก มามากับเด็กอายุเก้าขวบลงมาเลือกซื้อของเล่น อยู่มาสักพักหนึ่งมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบนะฮะลงมาจากรถแล้วก็อุ้มเด็กอายุขวบครึ่งเนี่ยลงมาพร้อมกับวัยรุ่นอีกคนหนึ่งผู้ชายอายุสิบเจ็ดนะฮะ ชายวัยรุ่นเนี่ยก็เดินเข้าไปทำทีซื้อเมล็ดแตงโมแล้วก็ออกไปแทะทานอยู่หน้าร้านส่วนผู้หญิงสองคนที่มากับเด็กเนี่ยชวนเจ้าของร้านคุย
อืม
ถามโน่นถามนี่ถามนั่นแล้วก็
ถามของเด็กเล่นอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่า
อ่าแล้วก็เลือกซื้อของทีละชิ้นพอจะกลับแล้วอ่าซื้อใหม่อีกชิ้นหนึ่ง
อืม อืม
เธอก็มัวแต่คุยกับลูกค้าผู้หญิงสองคนที่มากับเด็ก
อืม
อืม
ไม่ทันได้สังเกตว่าไอ้ผู้ชายวัยรุ่นที่ซื้อเมล็ดแตงโมทีแรกเนี่ย มันแอบเข้าไปหลังบ้านเธอละ แล้วก็ขึ้นไปบนห้องนอน
อ๋อ อืมอืม
เข้าไปขโมยนะฮะทองคำรูปพรรณน้ำหนักกว่าสี่สิบบาทเครื่องเพชร หายไปเงินสดอีก สี่หมื่น
โอ้โห
มูลค่ารวมกันกว่าหนึ่งล้านบาท
อืม
คือมารู้ตัวอีกทีหนึ่งเนี่ย สังเกตเห็นว่าผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยที่ออกไปนั่งแทะแตงโมเมล็ดแตงโมอยู่หน้าร้านเนี่ย ไม่รู้มันหายไปไหน
อืม
อืม
พอหันกลับไปดูที่บันไดเนี่ยเอ้ามันไปอยู่ตรงบันไดบ้านแล้วเธอก็เลย
อ๋อ
ร้องตะโกนให้คนช่วยฮะพวกนี้ก็เลยวิ่งขึ้นรถขับหลบหนีไปเลย พอไปตรวจสอบทรัพย์สินในห้องนอนเนี่ยหายไปนะฮะ
แสดงว่ามันขึ้นไปข้างบนมาแล้ว
ขึ้นไปแล้วเพิ่งมารู้ตัวตอนที่มันขโมยเสร็จแล้วกำลังลงมาไง
โอ้โห เออ
เออ
อ๋อ
โอ้โหนี่มาเป็นแก๊งเลยนะฮะ
มาเป็นแก๊ง
ผู้หญิงสองลงมากับเด็กสองใช่ไหมฮะ
เออ เอามาเป็นตัวล่อ
เออ
ชวนคุย
โอ้โห
คุยนู่นคุยนี่ก็เผลอไง
แล้วเจ้าของร้านอยู่คนเดียว
เนี่ยฮะ อยู่คนเดียวด้วย
โอ้โห
อืมมันรู้เลยนะ
อืม
มันขึ้นไปห้องนอนแล้วมันเอาเครื่องเพชรเอาอะไรถูกเลยนะ
ใช่
อืม
ไอ้พวกนี้มันอื้อหือ